พร้อมออกเดินทางครับวันนี้ 3 ท่านครับ ในส่วนของขนส่งไปรษณีย์ไทยครับ 3 ท่าน จะมีขนส่งด่วนอีสาน 1 ท่านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของคุณนุชานะครับ ท่านแรกเป็นของคุณนุชานะครับ ปลายทางที่ ตำบลอู่ตะเภาอำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาทนะครับ ตอนแรกลูกค้าจะมารับเองนะครับ ตัวนี้ติดกับโครงผานรถไถฟอร์ดนะครับ โครงผาน CMT นะครับ โครงผาน CMT เป็นเหล็กรางขนาด 4 นิ้วนะครับด้านล่าง ก็ลูกค้าสั่งเป็นสีเหลืองนะครับ สีสามารถสั่งได้นะครับนี่ปลายทางที่ชัยนาทนะครับ ส่วนท่านที่2นะครับ ก็จะเป็นของคุณทรงกฎนะครับ อยู่ที่ บ้านแหลมหินนะครับตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราตัวนี้นะครับนี่ของคุณทรงกฎจะเป็นติดกับคูโบต้า L32 แรงนะครับผาน DH 225C นะครับสำหรับ L32 แรงนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นติดโรตารี่นะครับ ติดโรตารี่เป็นของคุณ ประภาสนะครับ อยู่ที่ ตำบลทุ่งสโตกนะครับอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ของคุณประภาสจะเป็นติดโรตารี่นะครับรุ่น L50 นะครับ RX 183F นะครับคุณประภาสเพิ่มปีก 2 ฝั่งนะครับนี่ แล้วก็ฟันก็เพิ่มนะครับ ผมเพิ่มลูกค้าอยากได้ฟันแบบใหญ่ๆนะครับ เหมือนฟันแม่คาดนะครับสองข้างเลย นี่ครับเพิ่มให้สองข้างเลยนะครับ ก็คือถ้ากางปีกสองข้างออก ก็คือโรตารี่ตัวคาดนะครับ กว้างนะครับ กว้างมากนะครับ2 เมตรกว่าเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ครับนี่วันนี้ก็จัดส่งขนส่งไปรษณีย์3ท่านนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านหนึ่งก็เป็นของคุณรัศมีนะครับ อยู่ที่บ้านโนนจิกน้อยนะครับตำบลกุดชมพูนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตัวนี้ก็ติดกับรถไถ 40 แรง นะครับ L4018 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ที่ผมนัดส่งลูกค้า ตัวนี้จะเป็นของคุณสมยงครับ อยู่ที่ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็ ของคุณสมยงเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ทีมงานช่างลงพื้นที่ไปจัดส่งให้นะครับ ผมก็จะลงพื้นที่ไปก็คืออย่างน้อยก็ต้อง2ท่านนะครับ เดี๋ยวรออีกท่านหนึ่งนะครับ ที่กำลังจะประกอบอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปจัดส่งให้นะครับ คุณสมยงเสร็จแล้วนะครับนี่ ไม่ได้อัปเดตให้ลูกค้าดูเลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะขึ้นอีกหลายท่านนะครับ หลายท่านนะครับ ในส่วนตัวฟันเราก็เตรียมให้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะขึ้น เป็นล็อตสิ้นเดือนนะครับ เป็นล็อตสิ้นเดือน ก็จะรีบส่งก่อนที่ขนส่งเขาจะหยุดนะครับนี่ตัวขาก็ตัวคานนะครับนี่เตรียมให้ ทั้งระบบเลยนะครับ ตัวคานนะครับ ตัวขาเหลือแค่ตัดแล้วก็เสริมให้นะครับ จะมีตัดและมีเสริมให้อีกนะครับ ประมาณนี้ครับอู่ช่างเอ็มนะครับ